ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก AI ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาพบกับมิลินตัวป่วนภาค 2 ที่มีชื่อตอนว่า คุณไสยในเงารัก เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เช้าวันใหม่ แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดลงบนผิวน้ำทะเล และยิบระยับเสียงคลื่นกระทบฝั่งดังแผ่ว เบาเหมือนบทสวดต้อนรับวันใหม่ มิลิน ตาสวน ยายสม และมาลิน ต่างแต่งชุดขาวเรียบร้อยก้าวขึ้นรถมุ่งหน้าไปวัด เพื่อให้ทันพิธีโกนผมของภานุ เมื่อไปถึงวัด กรและดาวยืนรออยู่หน้าศาลา ทั้งคู่ยิ้มทักทายกัน บรรยากาศอบอุ่นและสงบ เสียงระฆังวัดดังขึ้น คล้ายประกาศถึงช่วงเวลาสำคัญ ภานุในชุดขาวบริสุทธิ์ นั่งนิ่งกลางลานวัด หลวงตาค่อยๆใช้มีดโกนผมเขาออกทีละช่อ เสียงสวดมนต์แผ่วก้องในอากาศ ภานุหลับตานิ่งสงบ และสง่างามในจิตที่ตั้งมั่น หลังพิธีโกนผมจบลง เขาเปลี่ยนชุดเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ เดินออกจากโบสถ์ท่ามกลางสายตาแห่งความปลื้มปิติของทุกคน มิลินยิ้มทั้งน้ำตา ยายสมพนมมือหลับตา ภาพทุกอย่างเต็มไปด้วยความศรัทธา แต่แล้วเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังปักปัก ขึ้นจากด้านหลังนอกโบสถ์ ร่างของหญิงสาวในชุดเกาะอกสีแดงสด กับกางเกงขาสั้นก้าวเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัวใคร พี่นุ พี่นุบวชไม่ได้นะ พี่ต้องกลับไปกับแพร พี่เป็นของแพรแล้ว เสียงของเธอกรีดดังลั่นจนผู้คนรอบข้างหันมอง ภานุในเพศสมณะนิ่งสงบ สายตาเมตตาแต่มั่นคง ขณะเดียวกัน กรรีบเข้ามาขวางไว้ แป้งหยุด หญิงสาวชะงัก หันควับมามองด้วยสายตาแข็งก้าว แกรู้หรอว่าฉันเป็นใคร ดาวตอบเสียงเรียบ แต่มั่นใจ ใช่ แป้ง เรารู้หมดแล้ว เราสืบเรื่องเธอมาหมด แพรหัวเราะเยาะเย้ยเสียงแหลม <laughs> รู้แล้วไง ยังไงซะ พี่หนูก็เป็นของฉัน เขาเป็นของฉันคนเดียว มิลิน เธอได้ยินไหม เขาไม่ใช่ของเธออีกแล้ว มิลินน้ำตาคลอมือกำแน่น แต่ยังคงนิ่ง ไม่ตอบโต้กลับ พระภานุมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงสงบ พอได้แล้วโยม ตอนนี้อาตมาไม่ได้เป็นของใครอีก อาตมาเป็นของพระพุทธศาสนาไปแล้ว โยมจงกลับไปเถิด คำพูดนั้นดังชัดเจน ทว่าทันใดนั้นเอง แพรกลับส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ริมฝีปากเธอขยับพึมพำคาถาแปลกๆ ลมแรงพัดกรรโชกทั่วบริเวณวัด ทั้งวัดเหมือนสั่นสะเทือน หลวงตาบุญที่นั่งอยู่ในโบสถ์เอ่ยขึ้นเสียงหนักแน่น ตั้งสติให้มั่นทุกองค์นะ แล้วเสียงสวดมนต์ดังก้องกังวานไปทั่วโบสถ์ บทสวดเกินก้องปัดเป่าความชั่วร้าย แพรเริ่มตัวสั่นหน้าซีดลงทุกขณะ จนสุดท้ายแทบทรุดลงกับพื้น ก่อนจะวิ่งออกจากวัด ไปท่ามกลางเสียงระฆังที่ดังขึ้นอีกครั้ง ดังกังวานเหมือนเป็นสัญญาณแห่งการหลุดพ้น ทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง หลังเหตุการณ์อันตึงเครียดในวัด เสียงลมที่เคยพัดแรงค่อยๆจางลง เหลือเพียงสายลมอ่อนพัดต้องจีวรของพระภานุที่ยืนอยู่หน้าโบสถ์ แสงแดดบ่ายคล้อยสะท้อนบนพื้นหิน เย็นเยียบอย่างสงบ พระภานุหันมาทางกร เอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบแต่แฝงความห่วงใย โยมกร คืนนี้ช่วยไปอยู่ที่บ้านโยมมิลินแทนอาตมาได้หรือไม่ บ้านนั้นมีแต่ผู้หญิงและคนแก่ อาตมาอยากขอฝากให้โยมดูแลจนกว่าอาตมาจะสึก กรยิ้มบางๆ พลางพนมมือรับ ได้สิพระนุ ยังไงมิลินก็น้องของโยมนะ ไม่ต้องห่วง ทำใจให้สบายนะภานุ พระภานุยิ้มตอบอย่างอ่อนโยน ก่อนหันไปทางมิลินที่ยืนอยู่ใกล้ๆกับกร โยมมิลิน ดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลโยมมาลินให้ดีด้วย แล้วช่วงนี้อย่ามาที่วัด หากมีเรื่องจำเป็น อาตมาจะให้โยมจันเจ้าไปบอกเอง มิลินรับคำด้วยความรู้สึกอิ่มใจ เจ้าค่ะหลวงพี่ อีฉันจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุด และจะไม่ฝ่าฝืนเจ้าค่ะ ขอให้หลวงพี่ตั้งใจปฏิบัติด้วยนะเจ้าค่ะ พระภานุพยักหน้าช้าๆ ก่อนหมุนตัวกลับไปยังกุฏิที่หลวงตาบุญจัดไว้ให้ เสียงฝีเท้าของท่านค่อยๆแผ่วหายไป พร้อมกับแสงอาทิตย์ หลวงตาบุญเดินออกมาจากโบสถ์พลางกล่าวกับกรด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่แฝงพลังแห่งเมตตา โยมกร เมื่อกลับถึงบ้านโยมมิลิน เอาสายสิญจน์พันรอบบ้านไว้ให้ทั่วนะโยม ไม่ต้องกลัว โยมจันเจ้าและโยมธานินเข้าบ้านได้ เพราะทั้งสองเป็นดวงจิตที่ดี แต่อย่าลืม เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน อย่าออกจากบ้านเข้าใจนะโยม ทุกคนต่างพนมมือรับคำพร้อมกัน และเอ่ยเสียง เจ้าค่ะ หลวงตา ดังพร้อมกันเบาๆ ท่ามกลางลมเย็นที่พัดผ่าน ก่อนทั้งหมดจะนั่งส่งหลวงตาบุญเดินกลับกุฏิ แสงสุดท้ายของวันทอดผ่านยอดพระเจดีย์ ส่องต้องดวงหน้าแต่ละคน เหมือนเป็นแสงแห่งศรัทธาที่ปลอบใจก่อนค่ำคืนใหม่จะเริ่มต้นอีกครั้ง เมื่อทุกคนกลับถึงบ้าน ต่างทำตามคำสั่งของหลวงตาบุญอย่างเคร่งครัด ภายในบ้านริมทะเล บนโต๊ะอาหารยามเย็น มีกร มิลิน ดาว ตาสวน ยายสมและมาลิน นั่งรับประทานอาหารกันอย่างเงียบๆ เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังแผ่วเบา แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความระแวดระวัง ขณะที่ทุกคนกำลังจะเริ่มตักข้าว ดวงจิตของคุณจันเจ้าปรากฏขึ้น กลางห้องอาหารแสงนวลบางๆ แผ่รอบร่างเธอ พร้อมเสียงพูดอย่างอ่อนโยน แม่มิลิน วันนี้ข้าจะมาดูแลพวกท่านตามคำสั่งของหลวงตา ตอนนี้พระภานุและธานินกำลังทำสมาธิอยู่กับหลวงตาบุญที่วัด ไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าคะ มิลินยิ้มให้กับคุณจันเจ้าด้วยความรู้สึกที่อุ่นใจขึ้นเล็กน้อย แม้ลมทะเลจะพัดกระทบกระจกหน้าต่างจนสั่นไหวเป็นระยะ ตัดมาทางฟากฝั่งของแพรในห้องทำพิธีมืดมิด มีเพียงเทียนสีดำปักอยู่กลางห้อง แสงไฟไหวตามแรงลมที่ลอดเข้ามา เธอนั่งพับเพียบในชุดสีดำสนิท แท่นบูชาที่เต็มไปด้วยของแปลกตา หุ่นขี้ผึ้ง เสื้อผ้าของพระภานุ และภาพถ่ายเก่าๆ ถูกวางเรียงราย แพรพึมพำคาถาเสียงสั่น ก่อนตะโกนขึ้นด้วยดวงตาแดงก่ำ อีพิง มึงออกมาได้แล้ว ไปจัดการเอาผัวกูคืนมา ไปเอาพิงกลับมาหากูบัดเดี๋ยวนี้ ควันดำเริ่มก่อตัวกลางห้อง ก่อนกลายเป็นร่างเงาของผู้หญิงผมยาว เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังก้อง ฮ่าฮ่าฮ่า กลิ่นคาวเลือดแผ่วโชยอยู่ในอากาศ ตัดกลับมาทางวัด ลมกรรโชกแรงขึ้นจนต้นโพหน้าโบสถ์เอนตัวเทียนในโบสถ์ดับวูบลงพร้อมกัน เสียงใบไม้กระทบหลังคา ดังรัวราวกับพายุจะมาเยือน หลวงตาบุญที่กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ เปิดเปลือกตาขึ้นช้าๆ เอ่ยเสียงเรียบ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร หรือเกิดอะไรขึ้น อย่าขยับไปไหน จงรวมจิตให้มั่น อย่าไว้เอน พระภานุหลับตานิ่งกำมือแน่น ส่วนดวงจิตของธานินนิ่งสงบ อยู่หน้าประตูโบสถ์ แสงเทียนที่เหลือเพียงเล่มเดียวส่องสะท้อนเงาทั้งสามบนพื้นหิน แต่แล้วเสียงหมาหอนดังขึ้นจากทั่วบริเวณวัด ดังระงมรอบโบสถ์ราวกับ หมื่นตัวร้องพร้อมกัน เสียงหญิงสาวดังแทรกขึ้นมาท่ามกลางลมแรง เสียงที่คุ้นเคยของ แพร พี่นุ พี่นุไม่รักแพรแล้วหรอ กลับมาหาแพรสิ กลับมาหาแพรนะ เสียงสะอื้นปนเสียงหัวเราะดังสะท้อนอยู่รอบกำแพงวัด หน้าต่างโบสถ์สั่นกระแทกแรงจนไม่แผ่ ไม้แผ่นเก่ากึกก้อง หลวงตาบุญเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสวดแผ่วแต่มั่นคง พอเถอะโยม กลับไปที่ของโยมซะ พระภานุท่านตัดกิเลสทางโลกแล้ว อย่าได้มาจองเวรจองกรรมกันอีกเลย เสียงนั้นยังไม่ทันจบ ก็กรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้น ลั่นดังกรีด ลมพัดแรง จนประตูโบสถ์เปิดผาง เสียงสะท้อนของความชั่วร้ายดังลั่นไปทั่ววัด แสงเทียนสุดท้ายดับลง เหลือเพียงแสงจันทร์เย็นเยียบลอดผ่านช่องหน้าต่าง คืนแห่งการทดสอบศรัทธาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังขึ้นมาอีกครั้ง สะท้อนทั่วโบสถ์ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงชั่ววูบ เทียนที่ดับไปพลันลุกติดขึ้นอีกครั้งเองทีละเล่ม เปลวไฟสั่นละลิกเหมือนมีลมหายใจ หลวงตาบุญลืมตาขึ้นช้าๆ พระนุนิ่งไว้อย่าหวั่นไหว ผีที่มานี่ไม่ใช่แพแต่เป็นสิ่งที่นางส่งมา เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากมุมโบสถ์ พี่หนู กลับไปหาคุณแพรเถอะ คุณแพรรออยู่ พระภานุที่นั่งสมาธิ เริ่มตัวสั่นจิตหวั่นไหวไปชั่วขณะ พิง โยมจะทำแบบนี้ไปเพื่อใครกันแน่ เสียงของพระภานุแผ่วเบา ทันใดนั้นเงาดำรูปร่างหญิงสาวผมยาว ปรากฏกลางอากาศ ดวงตากวงโบแต่มีน้ำตาไหลเป็นสีดำ พูดเสียงเย็นเยียบ เมื่อคุณแพร เธอร้องไห้ทุกคืน เพราะ พระ เธอให้ข้ามาตามพระกลับไป หลวงตาบุญยกมือขึ้น สวดคาถาด้วยเสียงหนักแน่น เสียงสวดดังประสานกับเสียงลมที่พัดอื้ออึง รอบโบสถ์ปรากฏเส้นสายแสงสีทองปกคลุมราวกับม่านพลังศักดิ์สิทธิ์ พิงกรีดร้องลั่น เสียงของเธอก้องไปทั่ววัดเหมือนถูกเผาด้วยแสงบุญ ร่างนั้นเริ่มละลายเป็นควันดำลอยหายไปในอากาศ แต่ก่อนจะหายไปสิ้น พิงพูดเสียงแผ่วราวกับคำสาป คุณแพรจะไม่หยุดจนกว่า พระจะกลับไป แสงเทียนกลับมานิ่งอีกครั้ง ความสงบชั่วคราวแผ่คลุมทั่วโบสถ์แต่หลวงตาบุญยังไม่ลืมตา ท่านเอ่ยเสียงเรียบ พระนุ นี่เพียงแค่การทดสอบแรก ยังมีพลังชั่วร้ายที่คุมวิญญาณ นางพิงอยู่เบื้องหลังโยมแพร คืนนี้เรารอด แต่คืนต่อไปอาตมาเริ่มไม่แน่ใจ พระภานุพนมมือแน่น ครับหลวงตา กระผมจะไม่หนี อีกต่อไป ขอให้กระผม ช่วยชำระ กรรมนี้จนสิ้นสุดด้วยเถิดหลวงตา และในคืนเดียวกันนั่นเอง ในห้องทำพิธี หลังร้านอาหารริมทะเลของแพร แสงเทียนนับสิบเล่มส่องไหวละลิกสะท้อนเงาบนผนังที่เต็มไปด้วยยันต์ดำ แพรนั่งกลางวงพิธีดวงตาแดงก่ำ น้ำตาไหลปนเลือด บนพื้นปรากฏตุ๊กตาดินเหนียว ปักตะปูเต็มตัว ด้านหน้ามีรูปของพระภานุวางอยู่ พี่หนู ทำไมพี่หนู ถึงหนีแพรไป ทำไมต้องไปบวช แพรไม่ให้ใครเอาพี่ไปหรอก เสียงของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความอาฆาต หญิงสาวจุดธูปดำ3 ดอก แล้วกรีดนิ้วตัวเองด้วยหยดเลือดลงบนรูป ข้าเรียกเจ้ากลับมานางพิงกลับมาหาข้าบัดเดี๋ยวนี้ ลมพัดแรงขึ้นทันทีเหมือนมีใครเปิดประตูอีกโลกหนึ่ง ไฟเทียนกระพริบถี่เงามืดเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างหญิงสาวในอากาศ พิงปรากฏตัวอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอไม่เหมือนเดิมร่างซีดเผือดดวงตาแดงฉานและมีควันดำพวยพุ่งออกจากปาก คุณแพร ข้ากลับมาแล้ว เสียงของพิงเต็มไปด้วยแรงเคียดแค้น แพรยิ้มทั้งน้ำตา ดีมากอีพิงคราวนี้ข้าไม่อยากให้เจ้า พาเขากลับมาเฉยๆข้าอยากให้เขาจำข้าทุกลมหายใจ ทุกฝัน ต้องมีข้าอยู่ในนั้น จนกว่าจะสึกจนกว่าจะกลับมาหาข้า พิง ยกมือขึ้นช้าๆเสียงกระดูกดังกรอบแกรบ ข้าจะสานวิญญาณเขาไว้กับเจ้าเอง คุณแพร แต่ต้องใช้ชีวิตอีกหนึ่งดวงแพรหัวเราะเบาๆงั้นเอาชีวิตใครดีล่ะ เธอหันไปมองรูปของมิลินที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ ถ้าไม่มีนางนี่พี่หนูก็คงไม่หนีแพรไปบวช เธอจุดเทียนอีกเล่ม และเริ่มท่องมนต์เสียงต่ำควันดำจากรอบห้องลอย วนรวมกันจนหนาแน่นรูปมิลินที่วางอยู่เริ่มไหม้ช้าๆโดยไม่มีไฟแตะต้อง เสียงหัวเราะของพิงก้องสะท้อนไปทั่วห้อง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ คืนนี้ ข้าจะเริ่มแล้ว ขณะเดียวกันที่วัด พระภานุนั่งภาวนาอยู่ในกุฏิเปลวเทียนตรงหน้าเริ่มสั่นวูบและกลิ่นไหม้บางอย่างลอยมาตามลม หลวงตาบุญที่นั่งอยู่ไกลๆลืมตาขึ้นทันที พระนุ พลังมันกลับมาอีกแล้วข่าวนี้แรงกว่าเดิมมากอาตมาว่า โยมพิง ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว พระภานุค่อยๆลืมตาขึ้นมองไปรอบกุฏิ ที่เงียบงัน หลวงตาได้กลิ่นอะไรไหมหรือเปล่าครับ หลวงตาบุญยังคงหลับตาแต่เอ่ยเสียงเรียก พระนุจิตของ พระยังไม่สงบดีนัก ของบางอย่างกำลังเรียกหา พระอยู่อย่าตอบรับมันไม่ว่าจะเห็นหรือได้ยินอะไร ยังไม่ทันสิ้นเสียงนั้นลมก็พัดเข้ามาแรงจนเทียนดับวูบ ความมืดปกคลุมไปทั่วกุฏิก่อนจะมีเสียงกระซิบแผ่วเบาแทรกเข้ามาในหัวพระภานุ พี่นุ ทำไมต้องหนีแพร พี่จำได้ไหม ว่าเคยสัญญาอะไรกับแพรไว้ เสียงนั้นทั้งหวานทั้งเศร้าทั้งน่ากลัว พระภานุพยายามเพ่งจิตภาวนา แต่เสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาวก็ดังซ้อนขึ้นมาอีก พี่หนีไม่ได้หรอก คืนนี้ข้าจะพาพี่กลับมาเอง จู่ๆรูปพระที่ตั้งอยู่บนโต๊ะหันหน้าลงเองโดยไม่มีใครแตะต้อง หลวงตาบุญลืมตา พระนุตั้งสติเสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่วกุฏิจนกลิ่นไหม้จางหาย แต่ในดวงตาของพระภานุยังมีเงาเศร้าและความสับสนแฝงอยู่ไม่หาย ขณะเดียวกันที่บ้านของ มิลิน มิลินนั่งอยู่บนเตียงในห้องนอน เสียงคลื่นพัดเข้ามาเป็นจังหวะ ข้างตัวมีมาลินหลับสนิทอยู่ ส่วนดาวกับกร ยังไม่กลับจากไปทำธุระ จู่ๆลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามา ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท กลิ่นควันไหม้จางๆลอยเข้ามาพร้อมเสียงกระซิบเบาๆ เจ็บไหมที่ได้เข้าไป มิลินสะดุ้งหันไปมองรอบห้อง แต่ก็ไม่มีใคร ภาพในกระจกสะท้อนให้เห็นร่างของหญิงสาวผมยาวในชุดดำ ยืนอยู่ด้านหลัง เธอรีบหันไปมอง แต่กลับว่างเปล่า ใคร ใครอยู่ในห้อง จู่ๆไฟในห้องก็ดับลงทั้งบ้าน เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดเข้ามา มาลินสลึมสลือตื่นขึ้นมา แม่ ทำไมมืดจังคะ มิลินรีบกอดลูกสาวไว้แน่น อย่าออกไปนะ อยู่กับแม่ตรงนี้ก่อน เสียงคลื่นแรงขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นเสียงเคาะประตูก๊อกก๊อกดัง3 ครั้ง แต่ไม่มีใครอยู่นอกห้อง เปิดประตูสิ มิลิน แพรอยากเจอ เสียงแผ่วเบาแต่แฝงด้วยความเยือกเย็น ทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหล มิลินหลับตาแน่น พนมมือท่องบทสวดในใจ แต่เสียงหัวเราะของหญิงปริศนากลับดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอยู่ข้างหู สุดท้ายไฟทางบ้านกระพริบวูบเดียวก่อนดับสนิท ภาพสุดท้ายที่มิลินเห็นคือเงาของหญิงชุดดำที่ยืนอยู่กลางห้อง ดวงตาแดงก่ำกำลังจ้องมาที่เธอ ถ้าแกไม่ยกเขาคืนให้ฉัน ฉันจะเอาทุกอย่างคืนเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามจันทร์หน้านะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวกับมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันกับนิยายดวงนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสกับการเดินทางของ 12 ราศีแล้วพบกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ